สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Seal Mobile Server 4 นะครับ ซึ่งคลิปใน part นี้เนี่ยผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการย่อยของแล้วก็วิธีการไปขายของแบบอัตโนมัติกันนะครับว่ามันทำกันยังไงนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยการที่เราจะทำแบบนี้ได้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องเล่นบนเวอร์ชัน PC เท่านั้นด้วยนะครับผม ซึ่งในส่วนของ PC เนี่ยโปรแกรมที่เราจะโหลดมานะครับ แล้วก็เป็นโปรแกรมที่ผมแนะนำนะ ก็คือ LD Player นะครับผม ยังไงวิธีการมันเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยแล้วกันนะสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกๆ สะดวกปลอดภัย แนะนำร้านเติมเกมจอนชาวไร่ มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่นเกม Ragnarok Origin Summoner War Chronicle หรือว่าเกมเศรษฐี 2 และอีกหลากหลายเกมที่ร้านรับเติม เติมเร็ว เติมไว สะดวกปลอดภัย มีใบจดทะเบียนบริษัทแบบถูกกฎหมาย เติมแล้วไม่มี refund แน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอนชาวไร่ครับ อันดับแรกเลยนะ พอเราโหลดโปรแกรม LD Player มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ พอเราเข้ามานะครับผมซึ่งมันก็จะมีปุ่มต่างๆนะครับ ด้านข้างเพียบเลยเห็นไหม เรามาดูปุ่มนี้นะครับ นี่ปุ่มนี้นะ ที่มันเป็นรูปตัว A นะครับ แล้วก็มีวงกลมวงกลมล้อมรอบเนี่ยนะครับ ให้เรากดติ๊กเข้ามา เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันจะเป็นแบบคล้ายๆกับการบันทึกการคลิกของเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะกดเริ่มการบันทึกตรงนี้นะครับ เราต้องเจาะจงเลยนะครับว่าให้ตัวละครเนี่ยมันทำอะไรบ้างนะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเราสามารถเอาไป adapt ใช้กับเกมอื่นๆได้ ไม่ใช่แค่เกมนี้เกมเดียวนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะมากดเริ่มบันทึกละกันนะครับ โอเค จัดไป เริ่มบันทึกเสร็จแล้วนะครับ คุณจะให้มันย่อยของอัตโนมัติใช่ไหม ก็กดเข้ามาที่กระเป๋าครับปึ๊บ ค่อยๆทำนะทำแบบช้าๆนะครับ หลังจากนั้นก็กดมาตรงนี้ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดเลือกเป็นกลุ่มใช่ไหม ปั๊บเข้าไปนะครับ อย่าลืมกดติ๊กพวกนี้ด้วยนะโอเคนะครับ ก็เลื่อนมา ตรงนี้เนี่ยผมติ๊กไว้หมดแล้วนะครับ เรียบร้อยก็กดตกลง เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะทำการย่อยของทุกอย่างให้นะครับ เห็นไหมครับ โอเค ตามนี้นะ ก็กดไปเลยครับปึ๊บแล้วก็กดตกลงอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยนะครับ นี่คือการย่อยของอัตโนมัตินะ ง่ายๆนะครับ หลังจากนั้นก็กดกลับออกไป กลับออกไปอีกนะครับปึ๊บ ถ้าเกิดว่าตัวละครมันนิ่งอยู่ใช่ไหม คุณก็อยากจะให้มันทำการกดตีก็กดขยายแผนที่มานะครับ แล้วก็กดมานะครับ มันตีตัวไหนอยู่ กดตีตัวนี้ใช่ไหมกดตีไปครับเหมือนเดิม แล้วก็กดออก นี่ แค่นี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้คุณกดหยุดบันทึกด้วยนะครับ กดหยุดไป เรียบร้อย แล้วก็กดตรงนี้ครับ ปั๊บ นี่อันนี้ก็จะเป็นการบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับผม เนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นคำว่าสคริปต์เห็นไหมครับอันนี้คือจะเป็นสคริปต์ที่ผมทำเมื่อกี้นะส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นสคริปต์แรกที่ผมทำไปก่อนหน้านี้แบบว่าผมตั้งค่าให้มันไปขายของในเมืองอัตโนมัตินะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะยุ่งยากมากกว่านิดนึงนะครับเรามาดูในส่วนตรงนี้ก่อนละกันต่อมาเนี่ยให้เรามากดดูตรงนี้นะครับเนี่ยตรงที่เป็นรูปฟันเฟืองนะหลังจากนั้นนะครับเราต้องมาตั้งค่าพวกนี้นะครับอย่างเช่น การวนลูปนะครับเราจะให้มันวนลูปกี่ครั้งนะครับหรือว่าจะให้มันแบบวนลูปไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะมากดเองนะครับก็กดติ๊กตรงนี้นะหรือว่าการจะตั้งค่าเวลาเอาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ครับสำคัญเลยนะครับจะเป็นช่วงวินาทีในการวนลูปแต่ละครั้งนะครับสมมุติว่าผมอยากให้มันวนลูปสักประมาณ1นาทีก็ตั้งไป60วินะครับ2นาทีก็120วิ3นาทีก็180วิอะไรประมาณนี้นะครับผมจะตั้งแค่60วิก่อนแล้วกันนะอันนี้จะเอาให้ดูแบบเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับก็ตั้งแล้วนะครับแล้วก็กดบันทึกเลย เสร็จแล้วนะครับแค่นี้นะ โอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะมาทำการแบบว่ากดปลดล็อกของก่อนนะครับเพราะว่าผมล็อกของไว้อันนี้จะเอาไหมเอาไว้มาทำให้ดูครับมาเป็นตัวอย่างนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมกดอันนี้ก่อนนะ ไม่เกี่ยวกับการตั้งค่าอะไรแล้วนะครับอันนี้นะครับผมมาปลดล็อกของเฉยๆโอเคเสร็จเรียบร้อยนะทีนี้ก็เราก็เอาไอ้ตรงปุ่มนี้นะครับเลื่อนมาอยู่ด้านข้างๆตรงนี้หน่อยก็ได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราตั้งค่าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็กดตรงนี้เลยให้มันหยุดตีก่อนนะครับจะได้เห็นว่าเราตั้งค่าแบบทุกอย่างแบบเมื่อกี้นี้นะครับมันก็จะทำทุกอย่างอัตโนมัติหมดเลยนะครับมากดเลยนะปึ๊บนี่นะครับก็รอสักครู่นะครับรอสักครู่เดี๋ยวมันจะทำเองหมดเลยนะครับเนี่ยผมไม่ได้ไป เลื่อนอะไรแล้วนะครับนี่เห็นไหม มันจะเริ่มทำเองอัตโนมัติทุกอย่างนะครับ ปึ๊บนี่กดแล้ว เพราะว่ามันจะเป็นการตั้งเวลานะครับผมตั้งในส่วนของการกดคลิกของเราอะนะครับเราตั้งเท่าไหร่ยังไงมันก็จะคลิกตามที่เราตั้งเลยนะครับนี่โอเคมันก็จะกดตกลงขายของเห็นไหมนี่ครับ ปึ๊บ เดี๋ยวจะทำการย่อยนะ เพราะว่าผมทำการพูดไปด้วยไงแล้วก็ รอเวลานิดนึงนะครับเนี่ยก็จะย่อยไปละ โอเคเรียบร้อยแล้วมันก็จะกดออกใช่ไหมฮะ กดออกไปนี่ โอเคแล้วก็กดออกมาทีนี้ก็มาทำการเลือกในส่วนของแผนที่ใช่ไหม มันก็จะเลือกแผนที่นะครับแล้วก็กดเลื่อนมาเพื่อที่จะไปตี monster ต่อ นี่ครับ ปึ๊บเห็นไหมฮะแล้วก็กดออก เนี่ยมันจะตั้งค่าตามที่ผมตั้งวนลูปไว้เลยนะครับเป๊ะๆนะครับผมเห็นไหมฮะจะเป็นประมาณนี้นะครับผมตั้งค่าไปแค่60วินาทีใช่ไหมเดี๋ยวพอมันถึง60วินาทีนะครับมันก็จะวนลูปมาทำใหม่เป็นประมาณนี้แล้วกันนะในส่วนของการย่อยของอัตโนมัติอันนี้ผมจะทำการลบออกไปเลยนะอันนี้โอเคกดลบไป เพราะว่าผมจะไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับผมมาตั้งค่าให้ดูแบบคร่าวๆเฉยๆโอเคกดยืนยันไปนะครับทีนี้ต่อไปเนี่ยเราจะมาดูวิธีการตั้งค่าให้มันไปขายของในเมืองอัตโนมัติบ้างละนะครับอันนี้มันจะ advance ขึ้นหน่อยนะครับแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการทำนิดนึงนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันมาดูวิธีการขายของอัตโนมัติบ้างนะครับว่ามันทำยังไงเนาะมันก็จะคล้ายๆกับการย่อยของเหมือนกันนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าในส่วนของการขายของอัตโนมัติเนี่ยมันอาจจะต้องติ๊กหลายๆอย่างหน่อยนะครับแล้วก็นะตอนนี้ผมจะมาอยู่ใกล้ๆตัวเมืองนะเพราะว่าผมอยากจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับง่ายๆหน่อยนะแต่ว่าถ้าเกิดใครเนี่ยไปตี monster ที่มันไกลกว่านี้นะครับคุณก็ต้องตั้งค่าให้ดีๆเองนะครับก็ลองคำนวณเองแล้วกันนะครับว่าโปรแกรมที่คุณเล่นอยู่เนี่ยมันโหลดนานแค่ไหนนะครับเวลาที่การเปลี่ยนแผนที่นะครับการเปลี่ยนแผนที่เนี่ยจะทำให้ในส่วนของโปรแกรมตรงนี้มันขึ้นมาได้นะครับเพราะว่ามันจะนับจากการกดคลิกของเราเลยนะครับผมโอเคทีนี้ก็เดี๋ยวผมกดมาที่เดิมนะตรงนี้นะครับแล้วก็มากดเริ่มการบันทึกนะครับผมปึ๊บเริ่มการบันทึกเลยทีนี้เราจะทำการขายของใช่ไหมแล้วก็กดเลือกที่แผนที่นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็กดเข้ามาเลือกที่ World Map นะครับผม ทำช้าๆนะไม่ต้องรีบนะครับหลังจากนั้นก็เลือกเมืองที่คุณจะไปขายของนะครับผมเลือกที่อีลิน เสร็จแล้วนะครับก็กดเลือกที่ร้านค้าขายของนั่นเองนะครับ กดเลือกไปปุ๊บนี่เลยนะครับผมตัวละครมันก็จะทำการวิ่งเข้าไปนะครับในตัวเมืองนั่นเองนะถ้าเกิดคุณอยู่ไกลนะครับจะไปหลายๆพื้นที่นะครับแบบ warp ไปหลายๆ map อะไรเงี้ยนะครับมันก็จะต้อง ย่นระยะเวลาในการโหลดแผนที่นิดนึงนะครับดังนั้นคุณก็กะเอานะครับเนี่ยอย่างนี้เห็นไหมมันอาจจะโหลดช้าใช่ไหมครับ เวลาที่คุณไปถึงในส่วนของNPC นะครับที่มันขายสินค้าแล้วเนี่ยนะครับคุณก็ต้องแบบทำการรอเวลานิดนึงต้องรอนะครับผมต้องทำการรอโอเคให้มันวิ่งไปถึงก่อนนะนี่ครับวิ่งมาถึงแล้วนะครับพอวิ่งมาถึงเนี่ยอย่าเพิ่งไปกดอะไรมันนะครับไม่ต้องกดเลยนะก็รอก่อนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่ามันโหลดช้าหรือโหลดนานแค่ไหนนะครับเวลาที่เราเปลี่ยนแผนที่เนาะกะเวลาเอานะครับโอเคเดี๋ยวผมจะรออีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ น่าจะได้แล้วนะครับก็กดเข้ามาเลยนะครับปึ๊บเลือกนะเลือกเหมือนกับเราขายของปกติอ่ะนะครับทีนี้ก็เสร็จแล้วนะครับก็มากดตรงนี้ใช่ไหม ปึ๊บเข้าไปแล้วก็กดติ๊กทุกอย่างนะครับตามที่เราอยากจะขายอันนี้ผมกดติ๊กหมดแล้วนะครับก็กดตกลงไปเลยปึ๊บนะครับเนี่ยมันก็จะขายในส่วนของอาวุธก่อนใช่ไหมก็กดขายไปครับปั๊บแล้วก็กดขายเหมือนเดิมอันนี้ ปึ้ม มันก็จะทำการขายไปแล้วนะครับต่อมาแล้วก็ต้องขายเกราะด้วยนะครับก็กดติ๊กที่เกราะเสร็จแล้วครับก็กดตรงนี้ ปั๊บเข้าไปอันนี้ผมกดติ๊กไว้หมดแล้วใช่ไหมก็กดตกลงไปเลยครับ ปั๊บมันก็จะทำการกดขายเนาะแล้วผมก็จะกดขายตรงนี้ ปั๊บเรียบร้อยครับแล้วก็กดขาย ปุ่มเสร็จแล้วนะฮะแล้วก็กดออกมานะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะซื้อยาคุณก็กดติ๊กซื้อเลยนะครับเพราะว่ามันจะจำในส่วนของการคลิกของเรานั่นเองนะแต่ผมไม่ซื้อนะหรือว่าจะซื้อให้ดูแล้วกันผมซื้ออันนี้นะครับซื้อ สัก500แล้วกัน ปึ๊บจัดไปครับเรียบร้อยแล้วก็กดซื้อ ทีนี้ก็กดปิดครับ ปั๊บ คุณจะไปตี monster ตัวไหนคุณก็กดเลือกครับผมมาเลือกที่ตรงนี้ ปั๊บแล้วก็มากดที่ codex ปั๊บ ผมจะมาตีตรงนี้ใช่ไหมเมื่อกี้นี้นะครับอยู่ใกล้ๆเนาะนะครับปึ๊บอันนี้ทำเป็นตัวอย่างเฉยๆนะเพราะว่านะตอนนี้ตีตรงนี้มันก็ไม่ขึ้นแล้วนะครับ EXP โอเคมันก็จะวิ่งไปนะครับผมให้มันวิ่งไปถึงก่อนนะโอเควิ่งไปนะฮะออกมาแล้วนะครับนี่เสร็จสิ้นนะครับยังไม่จบนะพอมาถึงแล้วนะครับก็อาจจะรอแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่งเหมือนเดิมนะฮะรอว่าแบบเอ้ยแผนที่มันจะโหลดนานเหมือนกับการไปขายของเมื่อกี้เลยนะครับโอเคก็เดี๋ยวผมรอแป๊บ น่าจะได้แล้วมั้งนะตอนนี้นะครับก็หลังจากนั้นนะครับก็กดเลือกที่แผนที่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็กดเลือกตรงนี้ แล้วก็จะตีตัวไหนล่ะนะครับตีตัวนี้ใช่ไหมก็กดเลือกเลยปั๊บ แล้วก็กดออก นี่แค่นั้นนะครับเสร็จแล้วแค่นี้เลยนะครับตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณก็มาทำการกดหยุดตรงนี้เลย ปั๊บโอเค เรียบร้อยครับมันก็จะทำการบันทึกแล้วแค่นั้นเองนะครับผมแต่ว่าก็ยังไม่จบนะคุณก็ต้องมาทำการตั้งค่าในส่วนตรงนี้ด้วยนะครับว่าจะให้มันวนลูปกี่วินาทีกี่นาทีแล้วก็ว่าไปนะครับผมจะตั้งเป็นสัก20วิแล้วกันนะ นะครับเดี๋ยวตั้งเป็น20วิ โอเค20วินะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับกดติ๊กไปเสร็จแล้วก็กดบันทึกเหมือนเดิมนะครับ บันทึกเลย เรียบร้อยนะครับทีนี้ผมจะทำให้ดูนะตั้งแต่ต้นเลยนะครับว่ามันจะเป็นไปตามที่ผมตั้งหรือเปล่านะครับเอามาไว้ตรงนี้ โอเคนะครับแล้วก็กดไปเลยครับ ปึ๊บ ผมจะเอาเมาส์หยุดที่ตรงนี้นะผมไม่ได้กดอะไรแล้วนะครับก็รอดูแล้วกันนะครับเนี่ยมันก็จะเริ่มทำการแบบไปขายของแล้วนะครับเฮ้ยแต่ผมลืมกดตั้งค่าอีกอันนึงไว้ว่ะ เดี๋ยวก่อนนะผมกดหยุดก่อนแป๊บนึงนะครับโอเคไม่เป็นไรตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมกดหยุดก่อนนะครับผมลืมว่าปลดล็อกตรงนี้ก่อนนะปลดล็อกอาวุธก่อนนะครับจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างไงนะครับปลดล็อก โอเคแล้วก็ปลดล็อกตรงนี้ถ้าไม่ปลดล็อกตรงนี้มันจะไม่ขายของไงนะครับเข้าใจป่ะไม่งั้นมันก็จะเอ๋อไปเลยนะครับโอเคเรียบร้อย เสร็จแล้วครับเดี๋ยวผมก็จะกดเหมือนเดิมนะปั๊บไปนะครับผมโอเค นี่ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันก็จะเลือกแผนที่ขึ้นมานี่เห็นไหมเลือกแล้ว แล้วก็เลือกนะครับที่จะไปขายของไง นี่เห็นไหมครับแล้วมันก็จะเลือกเปิดเมืองอีลิมใช่ไหม นี่ปึ๊บ แล้วก็กดที่ร้านค้าครับ นี่เห็นไหมไปแล้วครับไปแล้ว มันจะทำตามคุณทุกอย่างนะครับตามที่คุณคลิกเลย นี่ไปแล้วครับ โอเคอันนี้ผมไม่ได้กดปิดแผนที่ไงนะครับมันก็เลยไม่ปิดนะ มาครับโหลดแล้ว ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะตรงนี้ของผมก็นานเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยครับ เป็นช่วงไปนะบางทีมันก็นานเกินนะครับแต่ถ้าเกิดโชคร้ายนะครับเซิร์ฟเวอร์ปิดไปนะครับมันก็จะไปเลยนะอันนี้ มาแล้วครับนี่มันก็จะวิ่งไป นะถึงตรงร้านค้าขายของใช่ไหม นี่วิ่งไปแล้วนะครับพอถึงร้านค้าขายของปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะหยุดรอแป๊บหนึ่งเหมือนอย่างที่ผมหยุดนะครับเนี่ยรอไปนะครับแล้วก็จะต้องรอเหมือนกันนะเพราะว่ามันตั้งค่าไว้หมดทุกอย่างเป๊ะๆเลยนะครับ กดขึ้นมาแล้วนะครับนี่ไง โอเคทีนี้มันก็จะกดขายของแล้วนะครับเลือกตามที่ผมเลือกเป๊ะนี่ไงเห็นไหมกดตกลง ปั๊บ เลื่อนมาตกลง นี่ครับแล้วก็กดขาย โอเค 1,500นะครับขายไป นี่ครับแล้วก็กดเลือกที่เกาะใช่ไหมมันก็จะเลือกเกาะ สังเกตนะครับไม่มีเมาส์นะอันนี้นะครับไม่มีเมาส์ใดๆนะครับผม มันกดเองหมดเลยนะ นี่เรียบร้อยแล้วก็กดขายเหมือนเดิม ปั๊บ นี่ครับขายแล้วแล้วก็สุดท้ายใช่ไหมจะซื้อยาไงนะครับมันก็จะซื้อยาให้ นี่นะฮะ ยาเล็กยาเล็กนะครับ500ขวด โอเค นี่ครับติ๊กไป500ขวด โอเคเป๊ะ นะครับกดซื้อ เรียบร้อยครับแล้วก็กดปิด นี่ กดเลือกแผนที่ครับทีนี้เอ้ยไม่ใช่ดิเลือก codex ใช่ไหม เลือก codex นะครับ ปั๊บ มาตีตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย มันก็จะกดติ๊กไปครับแล้วก็กดตามออกไปแนะนำว่าไม่ต้องกด warp นะครับผมกดวิ่งวิ่งไปแบบนี้แหละนี่ครับไปแล้วเห็นไหมแล้วมันก็จะออกไปในแผนที่นะครับทำตามทุกอย่างแน่นอนเดี๋ยวดูจนจบเลยแล้วกันนะว่ามันจะทำตามไหมนะครับ แล้วก็รอโหลดนั่นแหละนะครับไอการโหลดนี่แหละนานที่สุดแล้วนะฮะ วิ่งออกไป ปึ๊บแล้วก็โหลดครับผม นี่ครับออกมาแล้วเรียบร้อย มันก็จะมาหยุดใช่ไหมเนี่ยหยุดแล้วนะครับเราก็ต้องเลือกที่ codex อีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้มันมาทำการตีไงนะครับตี monster โอเคก็อย่างที่ผมบอกนะว่ารอหน่อยนิดนึงนะครับมันจะได้พอดีกัน อันนี้รอนานนะเนี่ย <laughs> โอเคมาแล้วครับเลือกแล้วปึ๊บแล้วก็ตี นี่ครับ ปั๊บเสร็จเรียบร้อยกดปิดแผนที่ นี่ครับแค่นี้เลยทุกคนเสร็จแล้วเห็นไหม นี่แหละนะครับเดี๋ยวผมกดปิดก่อนเดี๋ยวมันจะวนลูปให้นะครับ แค่นี้เลยทุกคนง่ายมากนะครับ นะต้องบอกเลยว่าการปรับตั้งค่าตรงนี้เนี่ยทุกคนที่มีคอมพิวเตอร์แล้วก็มีโปรแกรมในส่วนของ LD Player สามารถทำได้หมดนะครับส่วนคนที่ไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์เนาะนะครับอันนี้ก็อย่าหาว่าโกงนะมันไม่ใช่การโกงนะครับอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยากจะใช้เหมือนกับชาวบ้านชาวช่องเขานะครับคนที่เขามีคอมพิวเตอร์เนี่ยคุณก็ไปซื้อคอมมานะครับแค่นั้นเลยคุณก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับตรงนี้ตัวเกมไม่ได้ห้ามนะครับเพราะฉะนั้นก็เราสามารถที่จะเอามา adapt ใช้นะครับเพื่อที่จะทำให้เรามีเวลาทำอย่างอื่นมากขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณเปิดโปรแกรมตรงนี้ไปนะครับคุณจะสามารถไปดู Netflix ไปดูอะไรดูหนังหรือทำอะไรต่างๆเพิ่มเติมได้นะครับโดยที่คุณไม่ต้องกังวลว่าคุณจะต้องมากดขายของหรืออะไรเพิ่มเติมไหมนะครับก็ปรับไปยาวๆได้เลยนะครับแค่นั้นเนาะเอาล่ะยังไงก็คลิปนี้นะครับเอามาแนะนำไว้เท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณเห็นมันมีประโยชน์เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ถ้าเกิดมันผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะไปก่อนครับคลิปนี้สวัสดีทุกคนครับ